ท่านนายกครับ
สวัสดีครับ
ท่านนายกครับผมพันตำรวจโทสุรทินพิมานเมคินครับพร้อมด้วยสส ชัยศรีครับกีฬาครับมาอยู่กับพี่น้องประชาชนชาวอำนาจเจริญครับพี่น้องชาวอำนาจเจริญอยากจะฟังเสียงท่านนายกครับท่านนายกอ่าเป็นคนที่พี่น้องประชาชนรักมากครับอยากฟังเสียงขอเสียงตบมือต้อนรับท่านนายกหน่อยครับ
สวัสดีครับ พี่น้องชาวเจริญครับ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
โอ้ยผมขึ้นฮอตพี่น้องหลายแค่น้อง พี่น้องครับ
ครับ
คิดถึงผมบ้างเปล่า
คิดถึงครับ
ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินครับได้ยินครับท่านครับ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับท่านครับ
ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องชาวอำนาจเจริญนะครับ ที่ยังเป็นห่วง และก็สนับสนุนผม ถึงแม้ว่าคราวที่แล้ว ได้สสอีกคน แต่คนเดียวอีกคนกันหนีไปสิ
ครับผมแต่ผมยังอยู่เหมือนเดิมครับท่านครับ ผมใจสีกีฬายังอยู่เหมือนเดิมครับท่านครับ
ถ้าคุณชัยศรีกีฬาของเรา
ยังรัก
ยังไงขอพี่น้อง สนับสนุนคนที่อยู่กับผมนะ ไม่งั้นผมได้กลับบ้าน แต่พวกที่ หลอกว่าอยู่กับผมแต่แล้วหนีไปกับผมเนี่ย พี่น้องก็อย่าสนับสนุนกันแล้วกัน ผมจะได้กลับบ้าน จะได้ไปแก้ปัญหาน้องนะ พี่น้องชาวอำนาจเจริญเป็นยังไงบ้าง ชีวิตดีขึ้นไหม
สบายดีครับ
หลังจากปฏิวัติแย่ไปไหม โอ้ยแล้ววันนี้ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลแล้วเป็นยังไงบ้าง
เป็นหนี้อย่างเดียวครับ
พรรคประชาธิปัตย์เขาทำงานเขาเป็นแต่ด่าคน เพราะนั้นถ้าพี่น้องอยากเอาคนทำนั้นเนี่ย ต้องเอาผมกลับบ้าน
ครับ
ยังไงพี่น้องช่วยกันนะออกแรงเต็มที่นะผมจะได้กลับบ้านนะ นี่อีกไม่อาทิตย์หน้าหกสิบแล้วนะผมอ่ะ
ครับ
แต่ยังพอมีแห้งอยู่
ท่านนายกครับท่านนายกครับผมขออนุญาตนิดหนึ่งครับวันนี้พี่น้องชาวอำนาจเจริญนะครับเขา
ครับ
อำเภอเสนางคณิคมเนี่ยเขา จัดงานเดือนเกิดให้ท่านครับสุขสันต์เดือนเกิดของนายกชาวดินทักษิณชินวัตรครับท่านมีเค้กมาเป่าจัดงานวันเกิดให้ท่านด้วยครับ
โอ้ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับก็ผมขออนุญาตท่านนิดนึงครับลูกชายของท่านทักษิณน้อยอยากพูดเรียนสายกับท่านหน่อยครับ ลูกของส้มป้อนนะครับกับเสถียรน้อยนะครับ
อ้าว เอาเลย อ้าวว่า
สวัสดีครับท่านนาย
สวัสดีลูกสวัสดีลูกสวัสดีลูกโอ้เป็นยังไงวันนี้
ก ตอนนี้ท่านเป็นยังไงคร
มา วันนี้มาแสัดงอะไรให้พี่น้องอำนาจเจริญฟัง
บ ท่านเป็นยังไงครับตอนนี้
อ๋อครับ
สบายดีไหมครับ
ก็สบายดีครับก็คิดถึงบ้านแล้วอยากกลับบ้านแล้ว
ครับ รอก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะช่วยท่านกลับคืนมาเองครับ
โอ้ยน่ารักจริงๆ ขอบคุณมากลูกขอบคุณมากลูก
น้องติ้งตั้งนะครับลูกพ่อเสถียรครับ ขอนแก่นครับ ชื่อรากหญ้าทักษิณสี่ศูนย์สัญจรครับ ผมมาจากวันเกิดในท่านครับ
ครับขอบคุณลูกขอบคุณลูกครับ
ครับท่านนายกครับยังไงผมขออนุญาตนิดหนึ่งครับตอนนี้ก็อยากจะเรียนถามท่านเพื่อ พี่น้องประชาชน คนอำนาจเจริญจะได้ทราบว่าตอนนี้ไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่นะครับสองพันเก้านะครับมันระบาดมาสมัยท่านเป็นนายกทั้งไข้หวัดซาทั้งไข้หวัดนกอะไรแบบนี้เราระงับได้ครับแต่เหมือนกับดูว่ารัฐบาลชุดนี้มันมันปล่อยให้เชื้อเข้ามาได้ได้ไงท่านนายกท่านบอกว่ามีวิธีไหมครับว่าจะทำยังไงถ้าพี่น้องวิตกกังวลในเรื่องไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่สองพันเก้ามากนะผมเป็นห่วงเป็นใยมากครับท่านนายกครับกราบขอบพระคุณครับ
ก็บอกพี่น้องว่า พรรคประชาธิปัตย์มันเหตุการณ์เหตุงานประเภท เพราะฉะนั้นก็ขอ ให้พี่น้องระวัง ไปมีอุมีอะไรเครื่องเครื่องวัด อุณหภูมิที่ไปที่บ้านอันสิบกว่าบาทยี่สิบบาทเนี่ย เวลาใครเป็นไข้รีบไปหาหมอนะ นะอย่าไปปล่อยไว้เพราะไม่รู้ว่ามันเป็นไข้อะไร นะครับวัดอุณหภูมิไว้เนี่ยถ้าเกินสามสิบแปดองศารีบไปหาหมอแล้ว นะครับ จะได้จะได้จะได้รักษาตัวแต่เนิ่นๆจะได้ไม่เป็นไร
ท่าน
คือถ้าไปหาหมอเร็วไม่อันตรายหรอกครับ
แพงครับท่านเดี๋ยวนี้แพงมากนะตรวจเชื้อก็แพงมากครับท่านนายกสามสี่พันนะ
แต่ต้องรู้ตัว ถ้าไม่สามสิบบาทรักษาทุกโรคเหรอ
สามพันห้าครับคนจนที่ไหนจะมีเงินไปตรวจอ่าอ่าเชื้ออะไรของไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ครับท่านนายก
โอ้ยสมัยสมัยผมมันฟรีหมดแล้วอย่างนี้
ครับไอไอไอเรื่องอย่างนี้ผมว่าน่าจะฟรีแต่แต่แต่ที่แจกเงินอ่ะคนรวยสองพันนี่แต่มันมันทำได้ครับอย่างนี้มันทำไม่ได้รัฐบาลชุดนี้มันเอาสมองส่วนไหนคิดผมไม่ทราบครับ
ก็ เอาละพี่น้อง อดทนรอผมกลับดีกว่า
ก็ ท่านบอกว่าอดทนรอให้ท่านกลับดีกว่านะครับยังไงขอ วันนี้เดี๋ยวกำลังจะเป่าเค้กวันเกิดให้ท่านครับก็ขอสุขสันต์เดือนเกิด ท่านนายกชาวดินทักษิณชินวัตรครับวันนี้พี่น้องชาวอำเภออำนาจเจริญขออวยพรวันเกิดให้ท่านขอให้ท่านมีสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงรีบกลับมาประเทศพวกผมจะเอาผ่านไปรับท่านกลับประเทศไทยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณสสสุรทิพย์
Happy birthday to
กีฬา
you.
คนพี่น้องครับ
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
โอ้ย
ท่านคะ
ขอบคุณลูกขอบคุณแหมที่ร้องเพลงกันเพราะเพราะขอบคุณมากขอบคุณพี่น้องชาวอำนาจเจริญด้วยนะครับ
ขณะนี้ฝนกำลังตกปล่อยๆอ่าเพลง
สุขสันต์แด่คนอยู่แดนไกลครับท่านนายกครับ
ขอบคุณพี่น้องทุกคนขอพี่น้องมีความสุขนะครับขอบคุณมากนะครับ
สุขสันต์แด่คนทางไกลอยู่แดนไกลครับท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ครับผมสุพนัทธานีครับแกนนำจากอำนาจเจริญครับ
สวัสดีครับ ครับ
สุค่ะ จากอำเภอป่าติ้วค่ะ ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะหนูรอท่านกลับมาค่ะหนูคิดถึงท่านค่ะ
ครับ ขอบคุณ โอ้ยขอบคุณมากผมก็อยากกลับบ้านแล้ว
ครับ ต้องต้องขออนุญาตท่านท่านนายกด้วยนะครับเพราะว่าแกนนำของเราชาวรากหญ้าขายข้าว ผมหมอลำเสถียรน้อยลมแดงชวนพี่ชวนน้องขายข้าวจัดงานเดือนเกิดให้ท่านนะครับตอบหลายคนด้วยนะครับต้องขออนุญาตต่อไปคุณพ่อดาบสมใจมุกดาหารนะครับ
สวัสดีครับท่านนายกครับผมดาบสมชัยสิทธิวงศ์เป็นตำรวจครับ
ครับ เอาขอบคุณมาก
เป็นตำรวจต่อสู้เพื่อท่าน
ขอบคุณมาก
จะเอาท่านกลับไปไวนะครับขอบคุณครับ
แต่ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเรื่องตำรวจเรื่องเข้มครับ
ครับผมสวัสดีครับท่าน
ครับสวัสดีครับ
ผมเสื้อแดงคนที่ถูกยิงจากกรุงเทพนะครับ ขออวยพรเดือนเกิดให้ท่าน มีความสุขแล้วกลับมาหาพวกเราเร็วๆนะครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับท่านผมอีทนกทาแดงนะครับสุวรรณ
ครับ
สนามบินสุวรรณภูมิเป็นของท่านผมจะไปรับท่านที่สนามบินสุวรรณภูมิครับและผมยังมีคำที่ชอบใจมากเลยที่เขาเขียนไว้ว่า
ขอบคุณมากครับ
Catch me if you can
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับท่านครับ ผมสจสมบัติวันทองที่มีข่าว ที่ว่าทหารเอาปืนไล่ยิง วิ่ง ซึ่งเป็นเลขาส่วนตัวของท่านชัยศรีกีฬานะครับขอให้ท่าน
อ๋อ
ครับผมตอนนี้ผมได้เป็นสจแล้วครับท่านครับ
ครับ อ๋อ
ครับขอให้ท่านกลับมาเมืองไทยเร็วๆด้วยนะครับผมรออยู่นะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับครับ
ท่านครับ ผมใจศรีกีฬาครับท่านครับ
ครับ
วันวันที่ยี่สิบหกนี้พวกอำนาจเจริญของเราจะจัดงานที่วัดสำราญคล้ายวันเกิดท่านด้วยครับ
ครับขอบคุณมาก
ที่วัดสำราญครับ ท่าน